เปิดนะผมเปิดวิทยุนะให้มันตอบกลับมานะ
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไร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 
ตกใจไอ้สัส
ใช่อยู่
เฮ้ยไฟกระพริบไอ้เหี้ย
นั่นไง เอาข้างล่างไปกูว่ามึง
วิทยุนะโอเคโอเคโอเค
เอ้ยโอ้โหตกใจแก๊สไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเรามาผิดหลังเปล่าวะไอ้เหี้ยไม่เจออะไรเลยเนี่ยกูได้กลิ่นตูตูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรูปคุยตกใจ
โอ้แม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยตูตูกูไปแล้วกูออกก่อนแล้วไอ้เหี้ยกูออกก่อนแล้วกูออกก่อน
เฮ้ย มึง ไอ้เหี้ยมึงออกมาทำไมมึงออกมาทำไม
กูออกก่อนแล้วไอ้สัตว์ ซื้อขาย ไอ ดี เกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลยขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเคคุณผู้ชมครับเราหายหน้าหายตากันไปนานกับเกมผีคุณผู้ชมก็ขอกันเข้ามาว่าอยากให้เล่นเกมผีกันก็จัดไปครับคือเกมนี้ซึ่งผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเอาจริงก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกมันเป็นเกมผีอะแต่ที่มันน่าเล่นก็เพราะว่ามัน <laughs> เฮ้ยมันเป็นไรวะนะผมเรามีผู้ร่วมชะตากรรมไปล่าท้าผีนะครับผมนั่นก็คือมีไอวินไอไอไอแบ็คนะครับผมนะซึ่งช่องพวกนี้ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับช่องข้างไข่พี่เองนะผมนะวันนี้ผมจะมาล่าท้าผีกับไอสี่คนนี้แต่ผมก็ยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยนี่คือมาเล่นตาแรกเลยนะครับแต่ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจ <laughs> มันเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ยังทำไงวะเฮ้ยแม่งพากูลืมพูดเลยเอาเป็นว่าถ้าทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปเกมผีที่ผมเล่นนะครับฝากกดไลค์ กดไลค์กันเยอะๆไอวินก็ทำตามด้วยไอ้สัสฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมี อี พี หน้าอีกนะครับ
มาแล้วเนี่ยเห็นปะ
ผมไม่รู้ผมเอาไปฉายผมบอกเลย
เอาไปฉายเหรอเออกูเอาไปฉายด้วย
กุญแจพี่พี่กุญแจใครจะไปไข
เดี๋ยวกูเป็นคนเด็กถือของให้อยากให้กูถืออะไร
อ่าเนี่ยสมุดเนี่ยสมุดเนี่ย
อ่าพี่เอากุญแจไปแล้ว
เออหมดเลย
ก็ก็ก็ใครใครใครจะไปก็ถ่ายใครจะไปก็ถ่ายเดี๋ยวผมนำ
อ้าวกูเอาสมุดแล้ว
สสส
ให้แล้วพี่ก็ถ่าย
สมุดเอาไปวางตรงพื้นพี่ให้ผีมันเขียน
กางเขนอยู่ที่ใครวะไปเห็นที่ใครวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มันเขียนชื่อใคร
เอาเอาให้กูกางเขนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายนะไอ้สมุดของพี่ตังอ่ะพี่ตังจะต้องวางตอนที่แบบรู้ตำแหน่งผีแล้วว่าเฮ้ยตำแหน่งไหนมันอยู่กันแน่มันอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องหาตำแหน่งผีที่มันที่มันอยู่จริงๆ
อ๋อ อ๋อแล้วให้มันเขียนใส่ในสมุดใช่ไหม
เราจะวางมั่วๆไม่ได้ประมาณนั้นใช่มันจะได้เขียนว่าเฮ้ยมันต้องมันอยู่จริงไหมหรือตรงมันจะได้พิสูจน์ได้ด้วยว่ามันจะอยู่จริงไหมในห้องนั้นนะพี่เออ
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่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 
ไปไปไป
ไม่ไม่ผ่านผ่านผ่าน
โอ้มืดมากไอ้เหี้ย
เอาล่อ
ไหมอ่ะ
เออ
ล่อล่อ เอ้ยผีชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวต้องเรียกชื่อผีด้วยนะ
กูจะบอก เดี๋ยวให้ให้ตังค์เรียกเว้ยตังค์เรียกให้ตังค์เรียก
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกไม่เอา
เออ ลินดาลินดาลินลามาติน
เฮ้ยกดอะไรวิ่งไวอ่ะกดอะไรวิ่งไว
มาตินหรือมา
มันวิ่งไม่ได้
พี่มันพี่มานิดเดียวอะพี่
พี่เดียวพี่ลินดามามาทีนหรือเปล่ามามาตินหรือมาตินปะ
เป็นดามาที
ไม่รู้เลย โลโลลินดามาติน fuck you
<laughs>
เฮ้ยเสียงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกไปไหนกันล่ะกูไปด้วย
เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟก่อนพี่เปิดไฟได้เปิดไฟได้เปิดไฟได้
โอเคโอ้
ดีดีโอเคป่ะป่ะ
มึงอย่าเปิดไฟ
อู้บนไฟได้
อย่าเปิดไฟเยอะ
สวยสวยสวย
แต่แต่แต่อย่าเปิดเยอะนะเดี๋ยวไฟมันจะตัดไฟมันจะตัด
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เราเราเราเปิดพอพอมองเห็น
ตังคนไหนเนี่ยตังตังคนไหนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกูคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
โอเค
<laughs>
แต่ถ้า
เดี๋ยวกูจะ
อย่า
ห้องไหน
อย่า
แต่ถ้าห้องไหนมีไฟมันจะไม่ค่อยออกมานะพี่นะ
กูจะพ่วงเอง
โอเค
เราเราต้องหลักๆเราต้องถ่ายรูปผีให้ได้
ได้ได้ได้แล้วที่แอบผีอะ
เออ
เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ยกูเสียงอะไร ไอ้
เสียง
เสีย
สัตว์
ไฟ
เยอะเสียเยอะ
เสียงแก๊สไหมล่ะ
โอ้โหเสียงแก๊สไอ้
เสียง
เสียงเสียงนี่
เหี้ย
แก๊สนะ
ผมเสียง
เอ้ยควย
มันจะยุอ่ะ
วิทยุ
เยอะ
วิทยุวิทยุผมผมจะคุยกับผีผมจะคุยกับผี
โอเคโอเคโอเค
อ่าถ้าถ้าถ้ามันพูดกลับมามันจะพูดผ่านมาทางวิทยุ
อ๋อนี่คือลินดาเนี่ยลินดาคนไหนวะไอ้เหี้ยประตู
โอเค
ใช่ใช่
นี่ลินดา
ปิดเองไอ้เหี้ย
เสียตัว
อะไร
ประตูปิดเอง
มึงตกใจอะไรเนี่ยแค่ประตูปิดเองเดียว
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจะเช็คไปทีละห้องพี่เอาห้องนี้ก่อน
โอเคครับโอเคครับ
วินให้ให้ให้เรียกผีหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ่าเดี๋ยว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 ผมอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวพี่พี่ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อน
ไปเราเราขับรถดีกว่า
เอ้ยกูไม่เอา quest อยู่คนเดียวนะกูไม่เอานะ
คุยกับผีปุ๊บผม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 เปิดแล้วนะผมเปิดวิทยุนะให้มันตอบกลับมานะ
เอ้ยเหี้ย
แล้วก็จะกดดัน
เฮ้ยอะไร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 ไอ้สัตว์อะไรมึงนี่
ตกใจไอ้สัส ไอ้เหี้ยก็เนี่ย
มึงนี่นะ
ฮัลโหล
มันมี
มึงนี่นะ
ฮัลโหล ลินดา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 เอ้ย
ชิด ชิด
เฮ้ยอย่าไปด่าผี
มึงต้องใช้คำ word เว้ยมันมันจะมีคำ มันถ้า
fuck fuck you ลินดา
เฮ้ยอย่าไปด่าผี
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้สัส
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห ขึ้นร้อยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นร้อยเหรอวิน
วิทยุขึ้นร้อยวิทยุขึ้นร้อย
ไหนไหนไหนดูดิดูดิดูดิไหนไหนอยู่
เฮ้ย
ตอนแรกแปดสิบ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 มันขึ้น
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
วินอยู่ไหนวินอยู่ไหนตอนเนี้
ร้อยเลย
ให้วางสมุดวะให้
ยวินอยู่ไหน
ผมพร้อมถ่ายผมพร้อมถ่าย
วางสมุดวะให้วางสมุดวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเอา
ไอ้ยอย่าขังกู
ขังแม่งเลยสัส
บอลประตูเลยประตูเลยไอ้เหี้ยไอ้สัสเลยเหี้ย
อ่าพี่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 อยู่ข้างนอกนะพี่อยู่ข้างนอกผมผมเอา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 เครื่องตรวจจับผีเข้ามา
โอเคโอเค
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลลินดามันไม่โผล่อ่ะพี่ห้องนี้น่าน่าจะไม่มีพี่ห้องนั้นห้องนี้น่าไม่มี
ถ้า โอเคงั้นเราลงข้างล่าง
ห้องนี้ห้องนี้
อ่า
จำได้ผีมันหลอกข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ข้างบนนี่แหละพี่
กูนั่งจนจักรแลกูเปียกกันเนี่ยไอ้สัส
เรา
พี่ห้องนี้ห้องนี้ได้ห้องนี้ได้
ไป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 
เอาห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อ่า
ห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวปิดไฟก่อน
ปิดไฟปิดไฟต้องปิดไฟ โอเค
ต้องปิดไฟฉายด้วยปะ
ไฟเปิด ผมไม่มีไฟไฟฉายแต่แต่แต่
อ่า
โอเคปิดละปิดไฟฉายละ
แต่แต่อย่าปิดประตูแล้วกันเอาประมาณนี้อย่าปิดประตู เออหรือว่าปิดวะแต่
ไอ้เหี้ยมืดตึ
ปิดปิดปิดเลย
แต่แต่ถ้าผมบอก
บเลย
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
แต่ถ้าบอกเปิดเปิดนะจะจะออกไปเพราะว่ามองไม่เห็น
เออ
เอานะงั้นออกไปงั้นออกไปผมจะเรียก
อ่า
เดี๋ยวเปิด
ก็บอก
เรียกว่าอะไร
ประตูให้เดี๋ยว
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลลินดาลาเอ้ยออกมาออกมาแม่
เปิดประตูให้
เอ้ยลีดาลีดาคนอีสานเหรอ
ใช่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 
เออโอเคโอเค
ตอนนี้นะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
กระพริบ
ใช่อยู่
เฮ้ยไฟกระพริบไอ้เหี้ย
นั่นไง
โอเคผมมาแล้วผมมาแล้วไม่มีว่ะพี่ห้องเนี้ย
เอาข้างล่างไปเพราะว่ามี
ที่วิทยุนะโอเคโอเคโอเค
เอ้ยตกใจแก๊สไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
สสมุดอยู่ที่ใครวะให้ลองตั้งให้มันเขียนก็ได้มั้ง
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
แถวนี้แหละแถวนี้แหละบอกว่าแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อืม
เออ กูได้กลิ่นตุตุไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยรูปคุยตกใจ
โอ้แม่ง อ่ะอ่ะที่วางหนังสือเอ้ยอย่าเพิ่งดีว่ะ
อ่าโอเค
ไอ้สัตว์เอ้ยประตูเหี้ย
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เพิ่งวางเพิ่งวางเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
มึงตกใจอะไรกับมึงเนี่ย
เรามาผิดหลังเปล่าวะไอ้เหี้ยไม่เจออะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวมึงได้เจอ
ยังพี่ยังยังยังมันยังมันยังไม่ออกมาแต่ถ้าตอนออกมามันมันพี่จะตื่นเต้นสัสๆเลยแหละ
ใช่เหรอ
ตอนนี้มันยังดูเงียบๆเลยมันจะทำให้เราแบบเฮ้ยไม่มีอะไรนี่หว่าแล้วพอจากนั้นแบบจะเอ๋อะพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ประมาณนี้เข้าใจปะ เออมันจะทำให้ตายใจตายใจเออเฮ้ยขึ้นสองขีดขึ้นสองขีด
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เห็นแล้ววะ
เฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยผีมาผีมาผีจะมาผีจะมาปะ
โอ้ตูกูไปแล้วกูออกก่อนแล้วไอ้เหี้ยกูออกก่อนแล้วกูออกก่อน
ไอ้เหี้ยมึงออกมาทำไมมึงออก
กูออกก่อนแล้วไอ้สัตว์
ไปเฮ้ย เอองั้นผมอยู่กันได้ผมจะถ่าย
บ้าบ้าไปดิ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 พี่ตัง
อ่าโอเค
ตังมาคือสองขีดแล้วเหรอ
เมื่อกี้ขึ้นสองขีด
ไอ้เหี้ย
ไหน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 พี่พี่พี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามมากับผมคนนึงอ่าปิดไฟมา
ไปเองไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
มามา
ไปกันด้วยกันหมดนั่นแหละ
อันนี้คลิป
เออตามตามตาม
ไปด้วยกันหมดนั่นแหละ
คลิปเล่นเกมผีนะไม่เอาแกล้งกูนะไอ้สัตว์
ค่อยค่อยค่อยๆตามมา
มันแกล้งอะไรมันแกล้งไม่ได้
เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะผมปิดไฟก่อน
เฮ้ยไปดับ โอ้ตกใจไอ้เหี้ย
ปิดไฟมันปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนจะจะเช็คผีจะเช็คผี
มันปิดไฟ
นี่ไงห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
เฮ้ยนี่ห้องนี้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 ถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้
เรียกมันเรียกมันเรียกมัน
เดี๋ยวเรา สรุปสรุปคือห้องนี้นะ
โอเค
นี่นี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูอ่ารอรอข้างนอกก่อนรอรอผมผมตรวจสอบ
โอเค
โอเคโอเค
ก่อน เฮ้ยพี่เปิดพี่เปิดสิควันอะไรไม่รู้
ได้ยินเสียงแล้ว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 
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเมื่อกี้
ไหนควันอะไร
แต่แต่แต่เหมือนมันมันตรวจจับไม่รู้ว่าควันอะไรอ่ะพี่ในห้องนี้มันมีควันอ่ะ
ไอ้ตังใครยืนใครยืนหลังมึงอะตัง
ใช่เหรอไหนไหน
เอ้ย
กูอยู่พวกมึง
เมื่อกี้น่ะ
ใช่เหรอมีเหรอ
เออ
เอาอย่าปั่นกู
เฮ้ยใครจะปิดอ่ะ
กูไปแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นสิใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งใจเย็นๆ
หาปุ่มเปิดไฟไม่เจอในห้องนี้มันมีปุ่มเปิดไฟตรงไหนวะ
ใช่เหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลลินดา ฮัลโหล ลินดามาติน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันตอบมันตอบมันตอบ
เฮ้ยเฮ้ยมันตอบมันตอบ
เฮ้ย
มันตอบ
มันตอบมันตอบ
ตอบกลับมาห้องนี้แหละพี่ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละมีผี
วางเลยป่ะวางเลยป่ะให้วางเลยป่ะ
ห้องนี้แหละ วาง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 หาที่วางหาที่วางหาที่วาง เดี๋ยว
วางวางตรงไหนดิเอ้ยมองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อี
วางไหนไอ้เหี้ยขังกูเฮ้ยเปิดยังไงเปิดยังไง
นี่ไงสัตว์ล็อกแม่งเลย ล็อกแม่งเลย ล็อกแม่งเลย
เอ้ยควันอะไรควันอะไร
ล็อกเลย
เปิดก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ล็อกแม่งเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไอ้เหี้ย
วางวางให้แกหน่อย ใจใจเย็น
เอาวางให้พี่
ยังไม่ได้วางเลย
เข้าไปวางพี่เข้าไปวางพี่เข้าไป
วางอ่ะ
มึงไม่วาง
วาง
ก็จะชี้
เข้าไปวาง
มึงวางสิวางมึงวางหนังสือสิ
ไม่แกล้งไม่ได้แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วเข้าไปวางเข้าวางเลย
วางหนังสือ
เอาวางแล้ววางแล้ว
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ววางหนังสือวางหนังสือ
อ่าวางเข้าไปข้างในกว่านี้ดิพี่
วางหนังสือ
เข้าไปอีก
กดที่จะเก็บวะ
เข้าไปข้างในนู่นนี่ไม่ตามผมมาตามผมมาตรงนี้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 อ่าแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
โอเคโอเค
นั่นแหละวาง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 
อ่าวางวางโอเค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 
วางแล้ววางแล้ววางแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่าเดี๋ยวเราปิดประตูเราปิดประตูแล้วทีนี้ลินดามาติน
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยผี
เฮ้ย ไทย มึงถ่ายสิ
ถ่ายถ่าย
ผี
มึงถ่ายสิ
ถ่ายใครมีใครมีกล้อง
เออ
ถ่ายอยู่
ใครมีกล้อง
มึงถ่าย
ถ่ายอยู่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 ถ่าย
เออ
มึงถ่าย
อยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ้า เสียงอะไรไอ้เหี้ย
มันปิดตากูมันฆ่ากูแล้วมัน
โอ้
อ่า
ฆ่ากู
ถ่าย
ยไอ้
แล้ว
ถ่ายถ่าย
โดน
ถ่ายต้องโดนหากล้องด้วยถ่าย
เฮ้ยมันไม่เห็นผีไม่เห็นผี
ตาย
ด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ้าวโอ้
หมดแล้วหมดแล้วฟิวหมดแล้วฟิวหมดแล้ว
ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ย
เอา ออกออกออกไปก่อนออกออกไปทำสมาธิก่อนออกไปทำสมาธิก่อน
ไม่รู้ติดก่อนนะไม่รู้ติดก่อนนะ
ตาย
ยัง ไอพ่อกูมาด่าแล้วไอ้สัส
ไปอ่านหนังสือไปอ่านหนังสือไปอ่านหนังสือ
เฮ้ยนี่เนี่ยกล้องกล้องอันเนี้ยกล้องอันเนี้ยเก็บไปได้ปะ
โอ้โหมีคนตายครับ
กูตามไปตังเลย
มีคนตาย
กูเอง มึงคิดดูกูจะออกพอดีนะเห็นไหม
ไอ้แบ็คกูเห็นมึง
หน้าประตูเลย
ไอ้แบ็คมึงถ่ายได้แค่แขนมันแบ็คไอ้แบ็คมึงถ่ายได้แค่แขน
ใช่เหรอ
เอาแค่แขนนะได้สัตว์
ไอ้ตังมึงเข้า
แค่แขนเหรอ
แหม
มาสิตังมึงเข้ามาสิ
ไม่เข้า
มึงเข้ามา
เอ่อ
มีผู้เสียสละหนึ่งคนนะครับ กว่าจะได้รูปไปเยี่ยมมีผู้เสียสละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วไอ้สัตว์
ไง
ไอ้สัตว์
มึงถ่ายมันปิดตากูมันฆ่ากูแล้วมันฆ่ากูแล้ว
อ่า ถ่ายถ่ายถ่าย ต้องได้ต้องได้รูปมันนะพี่เอาไงเดียวพี่พี่พี่หมดหรือยังแบ็ค
กลับไปดิกลับไปใหม่ดิ
เราจะเราเราจะไปดูสมุดไหมว่ามันเขียนอะไรไหมแค่นั้นน่ะ
ผมเอามาแล้วพี่ทั้งหมดอ่ะมันไม่เขียน
เออไปดีปะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรตึกตึกเสียงอะไรตึกตึกไอ้เหี้ยเปิดแล้วเปิดแล้วไปแล้ว
ไปมาอีกแล้ว ไอ้เชี่ยกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
กูไปแล้วกูก็ไปแล้วไอ้เหี้ยสื่
กูไปแล้ว
อะไรวะ
อ
มาอีกแล้ว
นี่มันอยู่แค่นี้เองนี่มันอยู่หน้าเราเองมามาเอาดิผีผียืนอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
มันถ่ายไม่ได้แล้วพี่ไปจะไปดูเฉยๆเออ
มันถ่ายไม่ได้พี่ถ่ายไม่ได้แล้ว
มันถ่ายไม่ได้แล้วนะไปไปไปแค่ดูเฉยๆนะ
ไปไปตังไปตังเข้าไปไปตังเข้าไป
เอาพี่ตังเข้าไปพี่ตังเข้าไปเดี๋ยวส่องไฟ
เฮ้ยมึงเข้าก่อนมึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อน
ไปตังเข้าไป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 ก่อน
มึงมึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อน
กูดูให้อยู่กูอยู่โลกอยู่โลกวิญญาณกูดูให้อยู่
เย็ดแม่กูไปเองก็ได้วะ
กูอยู่ให้อยู่กูดูกูดูให้อยู่
ลิดามาตินลิดามาติน fuck you bitch
เดี๋ยวกูจะบอกให้ซ้ายขวาซ้ายขวากูบอกให้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกูดูให้อยู่มึงเข้ามาพวกมึงเข้ามาดิไอ้พวกหน้าประตูมึงเข้ามาสิ
yeah มาดิ motherfucker
มึงจะไปด่ามันทำเหี้ยอะไร
ไป
ไปแล้ว
เย็ดแม่กูแล้ว
กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วปิดประตูด้วย
ไปมันคำรามแล้วไอ้กูไปแล้วสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมันมามันมา
เฮ้ยมึง มันมามาเมื่อกี้มา
มันมันคำรามมันคำราม
ไปไปไปบ้านนี้เสร็จละ
มีคนตาย
มาแบบ
มีคนตายเหี้ย มีคนเสียสละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วไอ้สัตว์
ไง
ไอ้สัตว์
มึงถ่ายมันปิดตากูมันฆ่ากูแล้วมันฆ่ากูแล้ว
อ่า ถ่ายถ่ายถ่าย